เดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวให้ดู เนี่ย เสื้อผ้าเนี่ย เหมือนในหนังอ่ะ นี่ไง เสื้อผ้าของผู้หญิง สมัยนั้นเขาจะใส่แบบนี้ นี่ไงเขาจะใส่แบบนี้จ้ะสมัยนั้น ผ้าทอมือนะไหมทำด้วยมือ เนี่ยจ้ะ สมัยนั้นผู้หญิงก็จะใส่กันแบบนี้ เป็นผ้าทอมือเป็นฝ้าฝ้ายเหมือนบ้านเราอะ ผ้าฝ้ายเลยนะ ทอมือผู้หญิงก็จะใส่แบบนี้ ให้ดูเด้อนี่คือสมัยนั้น ก็จะใส่กันแบบนี้ เดี๋ยวแป๊บนึงจะให้ดูของผู้ชาย นี่ อันนี้ของผู้ชาย กันหนาว นี่ มาทางไหนวะ เออทางนี้ นี่ อันนี้เสื้อกั๊กไหม สำหรับกันหนาว เนี่ย มันเย็นเนาะ แล้วก็ใส่ มันจะเป็นข้างนี้สิ ใส่ได้ทุกทางเขาตัดมา เป็นเสื้อกั๊กอะไรเงี้ยเนาะ <laughs> เดี๋ยวแป๊บนึง ให้ดู ส่วนมากจะเป็นของผู้หญิงนะ เดี๋ยวนะ นี่ สมัยนั้น how to do <laughs> how to like this how to do <laughs> I don't know like this like this เนาะ กางเกงเหรอ for this อ๋อ <laughs> เนี่ยเป็นกางเกงนะเนี่ยกางเกงของคนผู้ชายนะกางเกงผู้ชายสมัยนั้นก็จะใส่กันแบบนี้ เออผ้าฝ้าย ก็ใส่อย่างนี้ คนสมัยนั้นเขาจะใส่อย่างนี้ เป็นคือจังอันกางเกงผ้าฝ้ายนวดบ้านเราอะเนี่ย เป็นแบบนี้สมัยแต่ก่อนเนี่ย คนเขาจะใส่กันแบบนี้ เจ๋งมาก อืม เออ good อืม toilet อืม นี่ห้องน้ำ อืมจะจำลองให้ดู อ่า นี่ห้องน้ำ นี่เป็นห้องน้ำ อืมอืมอืมสมัยก่อนเนาะ จำลองให้ดู เออ เนี่ย เป็นห้องน้ำ ห้องน้ำ เห็นไหม ห้องน้ำ ห้องน้ำ จำลองห้องน้ำให้ดู นะ จะมี ส่องเห็นข้างๆได้หมดเลย กระจก เออ เออ นะ ไป ไปเราไปดูอีก ชั้นหนึ่งขั้นหนึ่ง นี่จ้า อันนี้ห้องใต้ดินแน่เลย มันจะมีบันไดทางลงไปข้างล่าง ขึ้นไปอีกชั้นเห็นไหมมันจะมี มันจะมีกระจกนะ มันจะส่องเห็นใช่ไหมกระจกส่องเห็นข้างล่างเลยไหม พวกทหารอะไรเงี้ย จะให้ส่อง ส่องดู คนมีคนต่างมากอะไรประมาณนี้ แล้ว เอ้าอันนี้ห้องอะไรดูสิ ทุกที่ก็จะมีการเขียน เขียนทุกอย่างเนาะเพราะว่าเขาไปข้างนอกไม่ค่อยไม่ได้ไงเขาต้อง ไม่รู้จะทำอะไรก็เขียน ระบายเซ็นชื่ออะไรประมาณนี้อุ้ย <laughs> โอ้ นี่ อันนี้เป็นตึกโถงโล่งโอ้สวยอ่ะ อันนี้เป็น เป็นห้อง ห้องประชุมห้อง คุยกันอะไรประมาณนี้ ห้องประชุมของกษัตริย์ สมัยนั้น กษัตริย์สมัยนั้นห้องประชุมเนี่ยจริงๆนะจะให้ดูนี่ นี่มันจะส่อง เห็นอย่างนี้เห็นไหม เดี๋ยวนะจะให้ดูรอบๆห้องนี้ จริงนะ เขาจำลองมาจากเรื่องจริงเห็นไหม อันนี้มันจะเป็น อยู่ข้างบน สวยมาก สุดแล้วข้างบนเห็นไหม เป็นบ้านของกษัตริย์เก่าที่อยู่อาศัยเห็นไหม เขาจำลอง กษัตริย์ก็จะนั่งตรงนี้ เมียนั่งตรงนี้ลูกนั่งตรงนี้อย่างเงี้ย เป็นห้องประชุม ห้องพบปะสังสรรค์ นี่จ้ะ จำลองให้ดูจาก เรื่องจริง ผ่านมาแล้วพันกว่าปี เป็นพันเป็นพันปีแล้วล่ะ สวยมาก ขลังอ่ะ อืม นะ จะมีกระจกส่องทุกที่ทุกมุมตึก เพราะว่าเขาต้องส่องดู ผู้คนข้างล่างไม่ให้ขึ้นมาณตรงนี้ โดยพละการ มีแต่ทหารทั้งหมดนะอยู่ตรงเนี้ย ทหารเก่า จ้ะยืนอยู่ตรงนี้ก็ทหารเก่าจ้ะ ให้ดูแต่ข้างหลัง <laughs> โอ้ยนี่ไง สมัยก่อนนะเขาจะแต่งตัวกันแบบนี้ สมัยนั้นโอ้สวยอ่ะ เห็นไหมเนี่ยมันจะเป็นนี่ ตรงนี้มุมนี้สามารถจะส่องดูข้างนอกที่เป็นข้างหน้าได้เห็นไหมมันจะติดทะเลเห็นไหม นี่ที่ทางเราเดินขึ้นมาแรกๆตรงนั้นตรงนู้นมันก็จะเป็นทะเลฝั่งเดนมาร์กสมัยแต่ก่อนเนี่ยจ้ะ เราจะไม่เจาะจง ลงไปลึกๆเนาะนี่ สามารถส่องเห็นทะเลฝั่งเดนมาร์กได้อันนี้คือฝั่งสวีเดนเอ้า สาวผู้ไทยชอบมากเลยนะ เป็นเรื่องเล่าโบราณแบบนี้นะ อืมนี่แล้วก็จะมีให้อ่านว่าสมัยนั้นเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยเนี่ย นี่ไงจ้าเนี่ย นี่เห็นไหม มันจะเป็นล้อมรอบแบบนี้ไงสมัยนั้นเนี่ย ก็จะมีจำลองมาให้ดู เห็นไหมเนี่ย ที่ที่เราอยู่เห็นไหมที่ที่เราขึ้นมา จะเป็นอย่างนี้ไงเห็นไหม แล้วก็มีทะเลมีม้ามีอะไรสมัยนั้นเขาก็ใช้ม้ากันเหมือนบ้านเรา สมัยแต่ก่อนเนาะ เห็นไหม ให้ดู เขาจะใส่เสื้อผ้ากันแบบนี้ เสื้อผ้า คลุมหัวคลุมอะไรเงี้ย อืม ทุกที่ก็จะมีการเขียนการอะไร ไว้ให้รุ่นลูกรุ่นหลานได้ดูเนาะเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง โอเคอู้สวยอ่ะ
En drottning som både beundrades och fruktades.
อืม I want you can take to me I want look there
I flera historiska källor kan vi se att hon vistades här i Helsingborg.
One minute.
Härifrån styrde hon och här diskuterades och bestämdes mycket medeltidspolitik av olika slag. Vardagen på de kungliga slotten var för det mesta enformigt. Stora fester eller farliga fiender utanför murarna, det var inget som hände varje dag. Att de som arbetade och levde på slotten slarvade med reglerna och ordningen förstår vi när vi läser drottning Margaretas slottslag från år fjortonhundra.
มา Tack så mycket.
Tydligen så bråkades det ibland, för i den står det: den som drar sitt svärd eller kniv och hotar någon annan ska han stickas rakt genom handen.
Not see. ขึ้นไปอีกโอ้โห บันไดขึ้นไปอีก ขึ้นไปอีก ขึ้นไปอีกยังไม่สุดนะคะเนี่ย <laughs> ตอนนี้ยังไม่สุดยังขึ้นไปได้อีก จะเป็นบันไดเวียนละบันไดเวียนนะจ๊ะ เวียนขึ้นซ้าย เวียนซ้ายตลอด บันไดเวียนซ้าย ขึ้นไปอีกขึ้นไปอีก ห้องอะไรอ่ะ ไปขึ้นไปอีกขึ้นไปต่อ ยังไม่สุด ขึ้นไปให้มันสุดสุด เราขึ้นมาแล้วเราก็ต้องขึ้นให้มันสุด นานจุดชมลมชมวิว ห้ามสูบบุหรี่ เอ้า ไอ้ยะ จุดชมวิว เหม็นขี้นิดหน่อย <laughs> เห็นไหม ขึ้นมาจุดชมวิวสุดแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยวจะขึ้นไปแป๊บนึง จุดสูงสุดแล้วเนี่ย เดี๋ยว แป๊บนึง เนี่ย สุดแล้วเนี่ย เราขึ้นมาสุดแล้ว นี่คือจุดสูงสุด เห็นไหมจ๊ะ เนี่ยมันก็จะเป็นธง มันเป็นป้อมปราการนั่นเอง ก็จะเป็นธงชาติของสวีเดนเห็นไหม มองไปมันก็จะส่องเห็นเดนมาร์กเลยเห็นไหม มีเรือด้วยเรือกำลังจะเข้ามา เรือข้ามไปข้ามมาจากเดนมาร์ก Helsing เออ Helsingborg เนี่ยกำลังมา กำลังเข้ามา ระฆังก็ดังแต้งพอดี บ่ายสามโมงละ เออ เห็นไหมรอบๆ วิวรอบๆ ให้ดูนี่รอบๆ เราขึ้นมาจุดสูงสุดแล้ว โอ้ดีใจจังเลยที่เราได้ขึ้นมาสุดๆ นี่บ้านเรือน รอบๆ ที่เราขึ้นมา เอ้าชอบ ขึ้นมา เป็นจุดชมวิวแล้ว เรือกำลังจะเข้ามา เห็นไหม เรือมาจากฝั่งเฮลซิงเออ มาจากฝั่งเดนมาร์ก เห็นไหมจ๊ะ กำลังจะเข้ามา กำลังจะจอดท่า เข้ามาสามสิบ สามสิบ แต้งแต่งแต้งแต่ง It's good สวย
Räcker inte till den.
เนี่ยฝั่ง ทะเล
Det borde den göra.
ทะเล ทะเล
Ska vi titta här?
ดูรอบๆนะ ตึกรานบ้านโอ้ แล้วลองลงมาจาก อนุสรณ์สถานนะตรงนั้นแล้วอะไรสาวผู้ไทยจะให้ดู เราลงมาแล้วเราลงมาจากอนุสรณ์สถานตรงนั้นเห็นไหม นะนี่มีต้นไม้สองต้นบังอยู่ อนุสรณ์สถานตรงนั้นมันเป็นตึกสี่เหลี่ยมไงจ๊ะ เราลงมาแล้วนะ ตรงนี้มันจะเป็นจุดชมวิวมีต้นไม้ใหญ่ ต้นไม้ใหญ่ เห็นไหม แหลมๆตรงนั้นแดงๆแหลมๆน่ะเป็นตึกของเจ้าหน้าที่ทำงานกัน อ่าเห็นไหม เราอยู่ตรงมุมนี้วันนี้เป็นโชคดีมากเลยนะ เป็นวันที่โชคดีมากๆที่เจ้าหน้าที่เขาเปิดแล้วเขาปิดบ่ายสามโมง <laughs> เราเปิดขึ้นไปข้างบนอ่ะอ่า สี่สิบสอง ขั้นบันไดเนาะ เป็นวันดีมากเลยวันนี้เขาเปิดแล้วเขาปิดบ่ายสามโมงแล้วเราลงมาเป็นคนเราขึ้นไปเป็นคนล่าสุดแล้วลงมาเป็นคนล่าสุด <laughs> จ้าบมาก ให้ดู เป็นนิมิตหมายโอกาสที่ดี โชคดีมากๆสำหรับ เรา ภาพสวยๆงามๆมาให้เบิ่งเด้อ มันจะเป็นจุดชมวิว มันเป็นสถานที่ให้เดิน ออกกำลังกายพักผ่อนหย่อนใจหน้าร้อนเนี่ยดอกไม้สวยมากเลยนะเห็นไหม เนี่ย เห็นเนาะงามบ่ ให้ดูชัดๆนะจ๊ะ ให้ดูชัดๆให้ดูสถานตรงนี้ชัดๆใครอยู่Helsingborg Helsingör แถวเนี้ยเขาจะรู้ดีสถานที่ตรงนี้มาเที่ยวได้นะจ๊ะถ้าใครมาเที่ยวแถวนี้ แวะมาเดินเล่นเดินชมเดินอะไรได้พักผ่อนหย่อนใจ ชาร์จแบตเตอรี่ชาร์จพลังงานแล้วค่อยกลับไป สู้งานใหม่งานต่อ พาไปดูจุดชมวิว ไอ้ยะ เห็นไหม เห็นแล้ว ตรงนี้เห็นไหม Toilet เหรอ I think that อ่า จุดชมวิว ตรงรถจอดเยอะๆตรงนั้นอะทางขึ้นนะจ๊ะน่ะ ทางที่เราขึ้นมา คนก็เดินขึ้นเดินลงอยู่ นี่คือทางเข้าค่ะ มันก็จะเห็นทะเลฝั่งเดนมาร์ก สวีเดนเดนมาร์กอะไรประมาณนี้ ตึกนาฬิกาตรงนั้นเป็นตึกนะ ส่วนมากหลังคาบ้านนี้ก็จะมีหลังคาเขียวกับหลังคาแดงค่ะ ส่วนเยอะ ส่วนเยอะนะ หลังคาบ้านแถวนี้จะมีหลังคาแดงกับหลังคาเขียวจ้า ฝากกดไลค์กดติดตามสาวผู้ไทยสไปซ์สวีเดนด้วยนะคะ โปรไฟล์ส่วนตัว Sasina Singban ขอบคุณมากๆ ดูมุมนี้ เห็นไหมคนกำลังจะเดินลง มันก็เดินขึ้นเดินลง คนมันเดินออกกำลังกายเดินพักผ่อนหย่อนใจเดินขึ้นเดินลง อะไรเนี่ยจ้ะมันเป็นสถานที่ เป็นพักผ่อนหย่อนใจอะไรประมาณนี้ เนี่ยจ้า ภูมิใจนำเสนอจ้ะวันนี้ ขอบคุณมากๆ เด้อ ขอบคุณสถานที่แห่งนี้ ขอบคุณเจ้าหน้าที่ที่เปิดให้เราได้เข้าไปดู ขอบคุณมากๆ เอา <laughs> เราขึ้นเราก็ต้องลง